ครับสวัสดีครับ ผมศาสตราจารย์ ดรสุทวัฒน์เบญจกุลจากคณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาลัยสงขลานครินทร์ผมดำเนินการวิจัยนะครับด้านปรับปรุงคุณภาพสัตว์น้ำแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ให้ความสนใจในเรื่องของการใช้ประโยชน์จากวัสดุเศษเหลือจากการแปรรูปอาหารสัตว์น้ำเพื่อจะเพิ่มมูลค่ามันนะครับโดยเฉพาะเน้นในเรื่องของ functional ingredient นะครับหรือฟังก์ชันนั่นเองนะครับเพื่อมีคุณค่าทางสุขภาพนั่นเองนะครับครับอ๋องานวิจัยชิ้นนี้คือเราเรียกไบโอแคลเซียมนะครับคือเราจะใช้วัสดุเศษเหลือก็คือกระดูกที่เป็นเศษเหลือจากการแปรรูปนะครับซึ่งเราเริ่มต้นจากอุตสาหกรรมทูน่าก่อน เพราะว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดนะครับของประเทศนะครับโดยคือเราเป็นผู้นำในการผลิตทูน่ากระป๋องนะฮะแน่นอนนะครับในเรื่องของการแปรรูปเนี่ยก็จะมีกระดูกเนี่ยเกิดขึ้นมากมายนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มจากไอเดียที่ว่าเรามีปริมาณของกระดูกเนี่ยจำนวนมาก เราเลยผลิตกระบวนการขึ้นมานะครับที่พยายามรักษาคุณสมบัติของกระดูกนี้ไว้นะครับซึ่งแตกต่างจากแคลเซียมเสริมทั่วไปที่ทางท้องตลาดนะฮะคือว่าของเราเนี่ยจะมีคอลลาเจนอยู่ด้วยนะครับเป็นองค์ประกอบอยู่ในผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งแตกต่างจากที่มีอยู่ในท้องตลาดนะครับคือทางบริษัทเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเมื่อมีกระดูกหรือว่าส่วนเศษเหลือเนี่ยก็จะทิ้งเป็นอาหารสัตว์หรือเป็นปุ๋ยนะเพราะซึ่งมูลค่ามันต่ำมากนะฮะเพราะฉะนั้นการที่เราสามารถที่จะเอาวัสดุเศษเหลือเนี่ยครับเอามาใช้ภายใต้แผน BCG นะครับหรือ Zero Waste คือไม่มีสิ่งเหลือเลยเนี่ยครับมาใช้แล้วก็พร้อมกับว่าทางโรงงานเองเนี่ยครับได้ผลิตภัณฑ์มูลค่าเพิ่ม แล้วก็ consumer ก็คือผู้บริโภคก็ได้ประโยชน์จากนี้ด้วยนะครับโดยเฉพาะตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดแข็งของตัวการใช้ประโยชน์จากวัสดุเศษเหลือนั่นเองครับแต่ประการสำคัญในเรื่องของคุณประโยชน์ของมันเนี่ยนะครับเราศึกษาเบื้องต้นแล้วเนี่ยครับไบโอแคลเซียมที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยนะครับอย่างที่เรียนว่ามันจะมีคอลลาเจนอยู่ด้วยนะครับเมื่อเราทดสอบการดูดซึมหรือว่าการใช้ประโยชน์ของมันเนี่ยครับโดยใช้เขาเรียก monolayer นะครับคือระบบจำลองของผนังลำไส้เนี่ยเราพบว่ามีการซึมผ่านได้ดีกว่าแคลเซียมที่ขายท้องตลาดนะครับคือซึ่งส่วนใหญ่เป็นรูปแคลเซียมคาร์บอเนตแคลเซียมซิเตรตพวกนี้นะครับนะเพราะว่าพวกนั้นจะไม่มี organic matter ก็คือคอลลาเจนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราทดสอบแล้วปุ๊บเนี่ยการดูดซึมจะดีกว่าเพราะฉะนั้นการดูดซึมดีกว่าก็แสดงว่าประสิทธิภาพในการเอาไปใช้ประโยชน์ได้ดีกว่านั่นเองครับกลุ่มเป้าหมายหลักก็คือกลุ่มที่มีอายุมากกว่า 50 นะครับคือมีอย่างนี้ครับว่า WHO เนี่ยจะบอกว่านะครับมันจะมีเขาเรียก osteoporosis ก็คือกระดูกพรุนนั่นเองนะครับก็คือนิยามว่ามีมวลกระดูกเนี่ยนะครับพร่องไป 50% นะครับคุณภาพกระดูก 50% เพราะฉะนั้นการใช้ตัวนี้เสริมเข้าไปเนี่ยก็จะชะลอหรือว่าช่วยรักษาในเรื่องของโรคกระดูกพรุนได้ครับถ้าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับลักษณะส่วนใหญ่องค์ประกอบส่วนใหญ่ก็เป็น แคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์นะครับก็เป็นองค์ประกอบหลักของกระดูกนั่นเองแต่มีคอลลาเจนตรงนี้อาจจะแพ้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วการแพ้คือแพ้ที่โปรตีนมากกว่าเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับคนผู้บริโภคนั่นเองนะครับก็ต้องระวังเหมือนกันเช่นกันครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเรามีอนุสิบัตร2ชุดนะครับชุดหนึ่งก็คือว่าสำหรับ กระดูกที่ผ่านการให้ความร้อนเช่นกระดูกปลาทูน่าเป็นต้นนะครับเราก็จะมีอนุสิบัตรอีกอันหนึ่งก็คือว่าใช้สำหรับนะฮะตัวโครงกระดูกที่มีเนื้อสดติดอยู่เนี่ยซึ่งเราจะมีกระบวนการเพิ่มเติมเข้ามานะครับคือกระบวนการที่เขาเรียกว่าย่อยสลายมัน แล้วก็เราสามารถได้ผลิตภัณฑ์ก็คือ hydrolysate ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นการใช้ประโยชน์อย่างครบวงจรนั่นเองครับ ครับถ้าท่านใดหรืออุตสาหกรรมใดจะใช้สิทธิ์ติดต่อได้ที่อุทยานวิทยาศาสตร์มหาลัยสงขลานครินทร์ได้เลยครับขอบพระคุณนะครับ